ทดสอบตัว ยู เอส บี Wi-Fi ราคาถูกครับผมได้มา หนึ่งร้อยสี่สิบ ที่ผมเคยเสียบกับโน้ตบุ๊กก่อนหน้านี้มันเป็นชิป Realtek นะผม ไว้ใจได้ แต่เสียบดู Detect ไหม เมื่อกี้เสียบ ยู เอส บี สามไม่ติด ไอ้นี่ก็ไม่ติด What มาละ โอเค Realtek เนี่ยครับแปดหนึ่ง ซี ซี สักอย่าง โอเค แต่ต่อ Wi-Fi แล้วมา test ดู มีพี่น้องนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวเล็กหน่อย แต่มีบลูทูธ ตัวนี้คุ้ม อ่ะ ตัวนี้ที่จะจะทดสอบให้ดูคร่าวๆนะครับผม ก็มีเสา ห้าจิกเหมือนกัน เหมือนกันเป๊ะเลย นี่เกือบสองร้อย หรือร้อยหนึ่งประมาณที่ Shopee ที่ส่งจากจีนนะพวกเนี้ย ประมาณร้อยนิดต้นๆ ส่งจากไทยเกือบสองร้อย อันนี้ร้อยห้าสิบ ส่งจากไทย โอเคครับกัน อ่ะ ตอนนี้เสียบ ยู เอส บี สาม ก็ติดเหมือนกันนะ ไฟแสงแล้วนะ ผมต่อ Wi-Fi ได้ละ ก็ connect ได้ที่ตามสเปคของมันเลยนะครับ สี่สามสาม เมกะบิต ที่ Wi-Fi ห้า นี่ทดสอบไปกันได้ละ ก็สองร้อยเมก ก็ถือว่าพอใจนะ สองร้อยเมกะบิต ก็ยี่สิบ โหลดเกมก็สบาย โอเค ก็ประมาณนี้ครับ